It pop like this, make it knock like this, make it drop.
สวัสดีครับ มาพบกันอีกหนึ่งรอบนะครับสำหรับการเรียนวิทยาศาสตร์กับครูสุเทพนะครับ สำหรับในคลิปนี้เราจะมาพบเจอกันในเรื่องของคำว่าไฟฟ้านะครับ ซึ่งเป็นไฟฟ้า EP 5 แล้วนะครับสำหรับไฟฟ้าในเรื่องของ EP 5 นั้นก็จะเรียนต่อจาก EP ที่ 4 นะลูกสำหรับ EP ที่ 4 นั้นเรียนมาเราจะเน้นหนักในเรื่องของการต่อวงจรไฟฟ้านะครับ แต่สำหรับไฟฟ้าในของ EP 5 นั้นก็จะเป็นการต่อเหมือนกัน แต่ไม่ใช่การต่อวงจร แต่จะเป็นการต่อเซลล์ไฟฟ้านะครับสำหรับการต่อเซลล์ไฟฟ้าที่เราจะต้องรู้จักกันในวันนี้นะครับ มันมีอะไรบ้างนะ เดี๋ยวเราจะได้มาเรียนกันตรงนี้นะครับเรามารู้จักกันตรงนี้ก่อนนะครับคำว่าการต่อเซลล์ไฟฟ้า นักเรียนครับคำว่าเซลล์ในที่นี้ก็คือเป็นอุปกรณ์เป็นสิ่งที่เป็นตัวให้กระแสไฟฟ้านะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้การต่อเซลล์ตัวนี้ก็คือให้กระแสไฟฟ้า เราจะมาเน้นในเรื่องของตัวที่ให้กระแสไฟฟ้าว่ามีการต่อแบบไหน การต่อเซลล์ไฟฟ้าเขาจึงบอกว่าเป็นการนำเซลล์ไฟฟ้าหลายเซลล์มาต่อกัน เพื่อให้เซลล์เหล่านั้นทำงานร่วมกันครับนะ เพราะฉะนั้นในการต่อเซลล์ไฟฟ้าก็เหมือนกันครับ มันจะมีการต่ออยู่2รูปแบบนะครับสำหรับการต่อเซลล์ไฟฟ้า รูปแบบที่1ก็คือเป็นการต่อเซลล์ไฟฟ้าแบบอนุกรมนะครับสำหรับการต่อเซลล์ไฟฟ้าแบบอนุกรมนั้น ก็เป็นการต่อเซลล์ที่มีการต่อขั้วบวกของเซลล์แรกกับขั้วลบของเซลล์ถัดไปนะครับ เรียงกันไปตามลำดับนะครับ เรียงไปเรื่อยๆ และเมื่อต่อเสร็จเรียบร้อยแล้ว จะเหลือปลายอยู่2ข้างนะครับ ปลายข้างหนึ่งก็จะคือเป็นขั้วบวก อีกปลายก็จะเป็นขั้วลบนะครับ เพื่อที่จะเอาขั้วบวกกับขั้วลบที่ออกจากเซลล์ไฟฟ้านั้น ไปต่อกับวงจรภายนอกนะครับ พูดง่ายๆก็คือการต่อเซลล์ไฟฟ้านะครับ ก็ดูที่เซลล์เนาะและการต่อแบบอนุกรมนั้น ก็เป็นการต่อแบบเรียงกัน เพราะฉะนั้นเซลล์ไฟฟ้าก็คือต่อเซลล์ให้มันเรียงกันนะครับ มันจะแตกต่างกับการต่อวงจรไฟฟ้านะ การต่อวงจรไฟฟ้าดูที่หลอดไฟถูกไหมครับ หลอดไฟ แต่การต่อเซลล์ดูที่เซลล์หรือตัวที่ให้กระแสไฟฟ้านะครับ ตัวต่อไปเป็นการต่อเซลล์ไฟฟ้าแบบขนานนะครับคำว่าแบบขนานก็คือการต่อเซลล์ที่แยกออกจากกันนะครับ แต่ในครั้งนี้เป็นการต่อเซลล์ไฟฟ้าแบบขนานจึงต่อเซลล์แยกออกจากกันนะครับ เป็นการต่อขั้วบวกของแต่ละเซลล์นั้นรวมเข้าด้วยกัน และต่อขั้วลบของแต่ละเซลล์นั้นเข้าด้วยกันครับ หมายความว่าแตกต่างกันนะ การต่อเซลล์ไฟฟ้าแบบขนานนั้น เอาขั้วบวกของแต่ละเซลล์นั้นมารวมกันและเอาขั้วลบของแต่ละเซลล์นั้นมารวมกันแล้วจึงไปต่อกับวงจรไฟฟ้าอีกหนึ่งรอบนะครับแตกต่างกันนะครับถ้าเป็นแบบอนุกรมนั้นจะต่อเซลล์ขั้วบวกต่อกับขั้วลบเรียงกันไปเรื่อยๆแต่ถ้าเป็นแบบขนานจะแยกออกจากกันนะครับ คราวนี้มาดูลูกการต่อเซลล์แบบขนานและแบบอนุกรมนี่คือรูปภาพเห็นไหมครับการต่อแบบขนานอยู่ทางซ้ายมือการต่อแบบอนุกรมอยู่ทางขวามือแตกต่างกันดูที่เซลล์ไม่ต้องดูที่หลอดไฟการต่อเซลล์ดูที่เซลล์อย่าดูที่หลอดไฟนะครับการต่อแบบขนานคือต่อแบบแยกการต่อแบบอนุกรมคือต่อรวมกันเห็นไหมครับเราจะสังเกตว่าสมมติครูพูดว่าเซลล์ตัวนี้คือถ่านไฟฉายก็แล้วกันเห็นไหมครับถ่านไฟฉายในซ้ายมือของเรานั้นคือต่อแบบขนานต่อแบบขนานเขาบอกว่าเป็นการต่อประจุบวกก็คือขั้วบวกรวมกันประจุลบรวมกันจะสังเกตว่าถ่านไฟฉายนั้นแยกออกจากกันอยู่จริงแต่มีสายไฟมาเอาประจุบวกของถ่านไฟฉาย2ก้อนไปรวมกันเห็นไหมครับและเอาประจุลบไปรวมกันนะครับและจึงเอากระแสไฟฟ้าตรงนี้ต่อเข้าไปกับอุปกรณ์ไฟฟ้านั่นคือหลอดไฟนะครับแต่การต่อเซลล์แบบอนุกรมเห็นไหมครับเอาถ่านไฟฉายนั้นมาเรียงกันในรูปนั้นมีการเรียงกันอยู่2ก้อนเอาประจุบวกต่อกับประจุลบนะครับแล้วก็ค่อยปล่อยกระแสไฟฟ้าต่อไปหาอุปกรณ์ไฟฟ้านั่นคือหลอดไฟอันนี้คือข้อเปรียบเทียบระหว่างการต่อเซลล์แบบขนานและการต่อเซลล์แบบอนุกรมนะครับ และคราวนี้มาดูข้อดีข้อเสียของการต่อเซลล์ไฟฟ้าแบบอนุกรมและแบบขนานมันจะตรงกันข้ามกับการต่อวงจรไฟฟ้านะลูกข้อดีข้อเสียตรงกันข้ามกันมาดูถ้าเราจะเอาลักษณะของความสว่างของหลอดไฟนะครับรวมทุกหลอดนั้นถ้าเราต่อเซลล์ไฟฟ้าแบบอนุกรมแบบอนุกรมคือทางขวามือนะหลอดไฟจะสว่างมากกว่าต่อเซลล์ไฟฟ้าแบบขนานนะครับ ถ้าการต่อแบบขนานนั้นเซลล์ไฟฟ้านะจะสว่างน้อยนะครับแต่พูดถึงมันก็มีข้อดีข้อเสียถ้าการประหยัดพลังงานยิ่งสว่างมากมันก็ยิ่งสิ้นเปลืองนะครับสว่างน้อยก็เป็นการประหยัดพลังงานนะครับข้อดีข้อเสียนะของการต่อเซลล์แบบขนานและอนุกรมนะครับและคราวนี้มาดูมันมีการต่อเซลล์อนุกรมและขนานไม่พอครับมันมีการต่อเซลล์ไฟฟ้าแบบผสมคำว่าผสมก็คือเอาอนุกรมและขนานนั้นมาต่ออยู่ในวงจรอันเดียวกันเห็นไหมครับด้านบนต่อเรียงกันไปเลยนั่นคือการต่อเซลล์ไฟฟ้าแบบอนุกรมตรงกลางแยกออกจากกันนะครับเป็นการต่อแบบขนานจึงเอาทั้งอนุกรมและขนานนั้นมาต่ออยู่ในอันเดียวกันเห็นไหมครับจึงเป็นการต่อเซลล์ไฟฟ้าแบบผสมนะครับอันนี้คือการต่อเซลล์ไฟฟ้าแบบผสมนะคราวนี้มาดูครูสุเทพจะเปรียบเทียบการต่อวงจรไฟฟ้ากับการต่อเซลล์แบบอนุกรมเห็นไหมครับ ทางซ้ายมือนะครับเป็นการต่อวงจรไฟฟ้าคำว่าต่อวงจรไฟฟ้าให้ดูที่หลอดไฟหลอดไฟตอนนี้ก็คือเป็นวงกลมและกากบาทถูกไหมครับแต่ถ้าเป็นการต่อเซลล์ให้ดูที่แบตเตอรี่ก็คือแหล่งที่ให้พลังงานไฟฟ้าการต่อแบบอนุกรมก็คือการต่อแบบเรียงกันวงจรไฟฟ้าดูที่หลอดไฟก็จึงเป็นการต่อแบบเรียงกันของหลอดไฟ การต่อเซลล์แบบอนุกรมก็เป็นการเรียงกันของแบตเตอรี่นะครับการต่อแบบขนานนะครับก็คือต่อแยกออกจากกันนะครับวงจรดูที่หลอดไฟแบบขนานวงจรแบบขนานจึงต่อหลอดไฟแยกออกจากกันเห็นไหมครับแต่ถ้าเป็นการต่อเซลล์แบบขนานก็เอาแบตเตอรี่นั้นแยกออกจากกันเปรียบเทียบง่ายๆนะครับเปรียบเทียบง่ายๆนะวงจรดูที่หลอดไฟเซลล์ดูที่แบตเตอรี่นะครับอันนี้คือการเปรียบเทียบระหว่างการต่อวงจรและการต่อเซลล์นะครับและคราวนี้มาดูเปรียบเทียบ ข้อดีข้อเสียของการต่อวงจรแบบอนุกรมการต่อวงจรแบบขนานการต่อเซลล์ไฟฟ้าแบบอนุกรมและต่อเซลล์ไฟฟ้าแบบขนานเห็นไหมครับมันจะตรงกันข้ามกันการต่อวงจรไฟฟ้าแบบอนุกรมหลอดไฟจะสว่างน้อยแต่ถ้าต่อเซลล์ไฟฟ้าแบบอนุกรมเห็นไหม มันจะสว่างมากจะสลับกันโลกในตารางตรงนี้จะเป็นการเปรียบเทียบในการต่อวงจรไฟฟ้าและการต่อเซลล์ไฟฟ้าจะมีข้อดีข้อเสียแตกต่างกันออกไปนะครับอันนี้เป็นการเปรียบเทียบนะเปรียบเทียบการต่อเซลล์ไฟฟ้าและการต่อวงจรไฟฟ้าให้นักเรียนท่องจำไว้อย่างเดียวว่าถ้าวงจรถ้าใช้คำว่าวงจรให้ดูที่หลอดไฟแต่ถ้าการต่อเซลล์ให้ดูเซลล์ดูแหล่งที่ให้พลังงานไฟฟ้านะครับ อันนี้ก็คือในเรื่องของการต่อ วงจรไฟฟ้าและการต่อเซลล์ไฟฟ้านะครับ อันนี้เปรียบเทียบให้ดูแล้วเนาะ สำหรับการเรียนวิทย์ กับครูสุเทพนะครับในเรื่องของไฟฟ้า EP 5 นะก็คงจะเอาไว้เพียงเท่านี้เหรอลูกเนาะ เอาไปดูทบทวนเอาไปดูเปรียบเทียบกับวงจรไฟฟ้าใน EP ที่ 4 นะครับ สำหรับวันนี้คุณครูสุเทพก็ขอเอาไว้เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ
Pop like this, make it knock like this, make it drop.